สมาร์ทโฟนพับได้ระดับเรือธงอย่าง Samsung Galaxy Z TriFold เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และยังคงสร้างความตื่นเต้นให้กับกลุ่มผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะยังไม่มีข้อมูลเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ก็มีข่าวลือและคาดการณ์จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเช่น iUniverse ที่ออกมาเผยว่า Samsung กำลังพัฒนา และเตรียมเปิดตัว Galaxy Z TriFold ที่จะมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาดใหญ่ และแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าหกศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมป์ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าการมีแบตเตอรี่ความจุสูงเช่นนี้จะช่วยให้การใช้งานในแต่ละวันมีความต่อเนื่องมากขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่สมาร์ทโฟนกลายเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก อย่างไรก็ตามข้อมูลเบื้องต้นยังระบุว่า Galaxy Z TriFold จะมีหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่หลากหลายทั้งดูหนังเล่นเกม หรือทำงานต่างๆ ซึ่งเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Galaxy Z Fold เจ็ด ที่มีหน้าจอประมาณ สี่จุดสอง นิ้วเมื่อพับแล้ว และประมาณ แปดจุดเก้า นิ้วเมื่อกางออก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการออกแบบของ Z TriFold จะเน้นความสะดวกสบายและความสามารถในการใช้งานในหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Galaxy Z TriFold จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าหกศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมป์ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น่าประทับใจและแตกต่างจาก Galaxy Z Fold เจ็ด ที่มีความจุแบตประมาณ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมป์ ซึ่งนี่อาจเป็นการตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานได้ยาวนานและไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน ข่าวจาก The Chosen ยังชี้ให้เห็นว่า Galaxy Z TriFold จะได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และน่าตื่นเต้น รวมถึงการออกแบบ ให้ใช้งานง่ายและคุ้มค่า ซึ่งอาจทำให้เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนพับได้ที่น่าจับตามองมากที่สุดในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดทางเทคนิคอย่างเป็นทางการแต่เชื่อได้ว่าการเปิดตัวในเร็วๆนี้จะสร้างความสนใจและแรง กระตุ้นให้ตลาดสมาร์ทโฟนพับได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง และแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนอยากติดตามคือความสามารถ และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ Samsung จะนำเสนอในรุ่นนี้ ซึ่งอาจรวมถึงเทคโนโลยีหน้าจอที่พัฒนาขึ้นการปรับปรุงเรื่องความทนทานของอุปกรณ์รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้แล้ว คุณคิดอย่างไรกับแนวโน้มของสมาร์ทโฟนพับได้ในอนาคต คุณเห็นว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์หลักหรือยังคงเป็นกลุ่มเฉพาะที่น่าจับตามองเท่านั้น มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ